โตโยต้าอินโนวา ไอศครีมแพดเดิลป๊อป
Kidzaaa ออดิชั่นยังคงเดินหน้าค้นหาซุปตาฟันน้ำนมคนต่อไป ถึงตอนนี้เราได้น้องๆที่ผ่านเข้ารอบแล้ว 3 คน น้องมิวสิกสไตล์ลูกทุ่ง น้องพอใจ สโนไวท์จ้ำม่ำน้องเชฟ มือเปียโนอารมณ์ดี แล้วคนที่ 4 จะเป็นใครนะ
น้องๆ KidZaa มักจะมาด้วยชุดน่ารักน่ารัก แต่นั่นไม่ได้ทำให้คุณรู้ได้หรอกว่า น้องเขาจะมาโชว์อะไร เหมือนอย่างน้องพลอยใสนี่ไงครับ
วันนี้พลอยใสโชว์อะไร
โชว์อ่อมน้องค่ะ
<laughs> ใครจะเดาถูกครับว่าน้องจะมาทำอาหารเหนืออย่างอ่อมน้อง ผมฟังไม่ผิดใช่ไหมครับ
อ่อมน้อง
<laughs> เอาล่ะครับ ก่อนเข้าไปโชว์ทำอ่อมน้อง มีอะไรฝากถึงครูซ่าไหมเอ่ย
พี่ครูซ่าหนูกำลังจะไปหาพี่ครูซ่าแล้วนะ พี่ครูซ่าไปส่งหนูที่โรงเรียนหน่อย
โอเคครับ เดี๋ยวเช้าวันจันทร์ให้ครูซ่าไปรอหน้าบ้านเลยนะครับ ตอนนี้ไปโชว์ก่อนเนอะ ที่แท้แล้วอ่อมน้องของน้องพลอยใสก็คือการโชว์ร้องเพลงกล่อมน้องนั่นเองครับ
เอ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 โอ้เจ้าแมวขาวเอ้ย ขึ้นไต่ไม้ลาว หางยาวโยนเยง ขึ้นไต่ไม้เป็น โยนไป โยนมา เอเอเอ เอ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  ฮ่าเรียกน้องเบื่อแล้วไป กองยาวดีกว่า
เอาหลังจากกล่อมทุกคนหลับตอนนี้ชวนทุกคนมาขยับจังหวะกันหน่อยครับ
ครูซ่าครับ เลือกหรือไม่เลือกน้องพลอยใสครับผม
ร้องเพลงกล่อมเด็กเอาใจบอกว่าน้องพลอยใสรอพี่ครูซ่าที่ท่าน้ำนี้ทุกวัน ดูกันว่าจะโดนใจหรือไม่ครับ เย้
ครูซ่าเลือกครับผม
ยินดีด้วยนะครับกับน้องพลอยใส เรื่องเต้นกับเด็กนั้นเป็นของคู่กันมาแต่โบราณโบราณนะครับ เมื่อได้ยินดนตรีมีจังหวะ สเต็ปขาและมือก็ต้องออก และยุคนี้สมัยนี้ไม่มีจังหวะไหนเอาเร้าใจเด็กได้เท่าเพลงนี้อีกแล้ว
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานเว้นไปปากเกร็ด เมื่อวานเว้นไปปากเกร็ดสาวๆสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย
สรุปว่าไม่เลือกนะครับผมไม่เลือก
จริงนะเนี่ยเมื่อวานเว้นไปบางบอนเมื่อวานเว้นไปบางบอนสาวสาวงามงอนบอกบอยปกรณ์ใช่ไหมเนี่ย
เลือกหรือไม่เลือกเลือกหรือไม่เลือก ไม่เลือก
เมื่อวานเว้นไปปากเกร็ด เมื่อวานเว้นไปปากเกร็ดสาวสาวสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวครับ คุณแม่เอาถ่านมาสิ
จริงๆแล้วน้องก็อาจจะมีของข้างในแต่ว่าวันนี้ยังตื่นเต้นอยู่
คุณครูซ่าหลับค่ะ
เอาครูซ่าหลับใส่เด็กแบบนี้ต้องให้น้องๆเข้ามาปลุกในสไตล์เร้าใจแบบตึกโป๊ะตึกกันหน่อยแล้วครับน้องๆจัดไปเลย
ก็ยังไม่รู้ว่าเธอนั้นคิดเช่นไร จะบอกคำนั้นเธอก็บอกว่าไม่ใช่
ครูซ่าครับครูซ่าจะเลือกหรือไม่เลือกน้องปูโน
สงสัยจะปลุกครูซ่าให้ตื่นครับก็เลยหงุดหงิดไม่ได้เลือกน้องเข้าไปครับ
น้องเอนเทอร์
ว้าว มานี่เลยครับมาแนะนำตัวก่อนมาด้านนี้ลูกมา นี่โอ้โห
สงสัยคุณพ่อมามอเตอร์ไซค์ครับค่อมมาเลยฮะ
ครูซ่าจะเลือกหรือไม่เลือกน้องเอนเทอร์ครับผม
แนวกลองที่เร้าใจของน้องๆทั้งสองคนจะโดนใจครูซ่าหรือไม่ครับ โธ่ไม่ยอมกด Enter นะครูซ่าโธ่ถ้าครูซ่ายังไม่ชอบงั้นจัดแนวดูโอให้เลยครับไม่ได้มาสองคนนะครับเป็นแบบลูกทุ่งและก็อินเตอร์ในคนเดียวกันเลยครับ
You have a heart inside your head and you play to the beat. ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ก็เอากลับไปใช้เก็บรักษา ยอม ของเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้
พอร้องเพลงภาษาอังกฤษก็เรียกว่าชัดมากครูฟ้าใสครับ
เสียงใส ร้องได้ทั้งสองแบบตกใจเลยค่ะ สองสไตล์เลยแบบว่าตอนแรกร้องเป็นอังกฤษมาก่อนก็ดูอินเตอร์เนาะ พออยู่ดีอ้าวท่านกำลังโอ
ครูซ่าเลือกหรือไม่เลือกน้องแคที่ครับผม
แคที่แคที่แคที่
ลงมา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  ลงมา พี่อ้นครับผม
นายแคที่การที่แคที่ไม่ได้วันนี้เนี่ยไอ้ได้ไม่ได้เนี่ยมันคืออีกเรื่องหนึ่งอนาคตข้างหน้าแคที่อาจจะเป็นศิลปินที่มีอัลบั้มเป็นของตัวเองแล้วก็พวกเราก็ไปยืนกรี๊ดแคที่ในคอนเสิร์ตก็ได้
อ่ะขอเสียงปรบมือน้องแคที่ด้วยครับ
ถ้าจะเจาะหนุ่มฟ้าก็ยังไม่โดนตีกลองตึกโป๊กก็ยังไม่ใช่ลูกครึ่งผสมฝรั่งลูกทุ่งก็ยังไม่จี๊ดงั้นคงต้องแนวนี้ครับพอยกไม่ยกรีบมาจองคล้องพวงมาลัยหน้าเวทีกันได้เลยครับ
น้องปานอายุเท่าไหร่ครับสวัสดีค่ะอายุเท่าไหร่คะ
7 ขวบค่ะ
7 ขวบครับผม
น่ารักมากเลย
วันนี้จะมาโชว์อะไรคะ
โชว์ลิเกค่ะ
โชว์ลิเก ทำไมถึงชอบลิเกคะ
หนูดูลิเกสอนรามตั้งแต่เด็กๆค่ะเลยอยากทำบ้าง
อ๋อลิเกสอนรามคือสอนรามน้ำเพชรป่ะคะ
ใช่ค่ะ
ลิเกสอนรามใช่น้องมิกนางหน้าเหมือนยาย่าไหมอะ
หน้าเหมือนยาย่าแต่ผิวเหมือนบัวขาวครับผม ทำไมอย่างนั้นล่ะครับ
ต้นคะ อยากด่าแรงๆค่ะไดโนเสาร์สีแดงนิสัย
น้องวันใหม่จ๊ะอยากจะบอกอะไรกับพี่เขาไหม
สู้ๆนะคะ
นี่
หนู วิ่งวอนไว้ เสียงไม่ค่อยหวาน ฝากชื่อน้องปานทีว่า
โอ้ยเก่งนี่หว่า
โปรดช่วยติดตาม ขอความเมตตา ให้เสน่หา ทุกห่วง เอ็นดูเถิดน้อง หนูขอคะแนน เพราะอยากโลดแล่นเรียนรู้ ไม่ทิ้งระยะ ความกตัญญู จงช่วยอุ้มชู ทุกช่วง ความฝันที่ใฝ่ อย่าให้ต้องเฝ้า อยากเด่นเช่นดาวอีกดวง ตัวหนูเองมีชื่อว่าปานชีวา อาศัยอยู่กับแม่สองคนที่บ้านนอก ส่วนพ่อหนูนะหรือ เมื่อ2 ปีที่แล้ว พ่อของหนูได้บอกกับแม่ว่า จะไปสมัครเป็นทหารรับใช้ชาติในเมืองหลวง แต่นี่ก็2 ปีมาแล้ว พ่อของหนูยังไม่ส่งข่าวคราวมา วันนี้หนูตัดสินใจแล้ว ว่าเป็นตายร้ายดียังไง หนูก็ต้องออกไปตามหาพ่อในเมืองหลวงให้ได้ ตัดสินใจเดินทางให้เดินทางไม่ช้าใหญ่ เราจะมุ่งหน้าไป ดั่งใจคิด
เก่งมากๆเลยครับ
เก่งจังเลยอ่ะ จะไป พูดร้องได้ยังไงอ่ะไป ยังไงอ่ะ
เก่งมากเลยครับ เพราะว่าตอนแรกดูแค่ลำก็ดูอ่อนช้อยแล้วนะแต่ว่าพอยิ่งร้องนี่แบบ เมื่อกี้ทุกคนในนี้เงียบหมดเลยแบบว่าฟังเขาร้องเพราะมาก
และนี่ขนาดน้องเขาร้องว่าเขาเป็นลิเกมือใหม่ ขนาดมือใหม่นะเนี่ย
เก่งมากเลยครับผม
สุดยอดจริงๆ เห็นบอกว่าวันนี้น้องป่านเตรียมอะไรพิเศษมาให้กับคณะพี่เลี้ยงของเราด้วยใช่ไหมครับ
อุ้ยอะไรอ่ะ
เชิญเลยครับผม
มองดูพี่หน่อยวันนี้
พี่หน่อยแล้วฮะพี่หน่อยแล้วครับ
แม้ช่างหุ่นดีสวยเด่น พี่อ้นสีพันก็ใช่เล่น
นี่ทำไมจ๊ะ
สวยไม่แพ้พี่เบนพรชิตา ดูแล้วไม่เขิน พี่เปิ้ลนา
ถึงเราแล้ว
พี่เปิ้ลเลยนะ
คนนี้แน่นอนสนุก ถ้าได้อยู่ใกล้ คงลืมทุกข์ มีแต่ความสุข หันษา ยังมีพี่มิกหน้ามน หล่อแบบชอบกล กิบเก ดูแล้วก็ท่า มองแล้วก็แท้ ฟังเสียงลิเก เด็กกล้า
นี่
ถ้าชื่นถ้าชอบกันแล้วทุกท่าน ปรบมือให้ปาน ชีวา
เสียงหวานเล่นเอาไม่ยกความดันขึ้นกันเลยครับ
ชอบมาก
สงสัยอย่างหนึ่ง
ครับ
พี่เบนซ์นี่เขาหน้าหักเหมือนพี่อ้นด้วยเหรอคะ
ว้าย
ดิฉันก็ไม่ได้ไปยืมจมูกใครมา ดิฉันก็ใช้จมูกดิฉันดมอยู่มา30 กว่าปี ชอบจังเลยอ่ะ
ชอบไหม
เก่ง
ครูซ่าจะเลือกหรือไม่เลือกน้องป่านครับ
เลือก
ลีลาลิเก จะโดนใจครูซ่าหรือไม่ครับ เย้ คุณพ่อคุณแม่คงเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับ เมื่อเด็กๆ รักในสิ่งที่เขาทำเขาจะทำมันออกมาได้ดี และมีความสุขจากหัวใจจริง ๆ ส่วนหนึ่งจากเรื่องความชำนาญก็คงต้องใช้เวลากันนิดหนึ่งครับ และช่วงหน้าเรามี Little Mermaid อวบๆตัวเป็นๆมาให้ชมในรายการ อย่าพลาดเลยนะครับ
Stay all day in the sun, wonder and free. Wish I could be part of that world.
อย่าเปลี่ยนช่องนะครับ